ບໍ່ນອນນີ້ນະ ເບິ່ງນີ້ ຕາມຶນຕາເມົາໆຢູ່ນີ້ນະ ຈັກອີສັງ. ສະບາຍດີ FC ค่ะ หนูชื่อนิชาค่ะ ลูกพ่อชายนะคะ ตอนนี้หนูได้ 22 วันแล้วนะคะ ตอนนี้หนูเหมือนจะปวดขี้ปวดตด หนูกำลังเบ่งขี้ <laughs> ຍິ້ມແມ່ລູກ ຍິ້ມໃສ່ FC ນີ້ນະ ສະບາຍດີ FC ດ້ວຍນີ້ ນີ້ນະ ນີ້ ສະບາຍດີ FC ຄ່ະ ຍິ້ມໃສ່ FC ແມ່ ຍິ້ມແລ້ວແມ່ລູກ ຍິ້ມ. ອາລົມບໍ່ຄ່ອຍດີນະທຸກຄົນ. ເລີ່ມບິດລະ ເລີ່ມບິດລະ ເລີ່ມບິດລະ. ຢ່າຢ້ານອີ່ພໍ່ແຮງໄງລູກ. ແຮງແທ້ແຮງວ່າຢ້ານເຮົາ. ແນວໃດລະລູກ ກິນນົມບໍ່? ກິນນົມອີ່ພໍ່ບໍ່? ກິນຕຸຕຸຕຸອີ່ພໍ່ບໍ່? ຍິ້ມບໍ່ນະແມ່ນຫຍັງ? กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปลาปู กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู คาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลดู ในคลองมีหอยปลาปู คาบ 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 อย่าเอะได้ อย่าเอะได้ เอาผ้ามา เอาผ้ามา เอะเลย เอามานี่ นี่ มานี่ เดี๋ยวเช็ด คาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง เบิ่งตีนเพิ่น เย็นแล้วลูก อากาศเย็นๆ อากาศบ่ฮ้อนเลย FC เอ้ย น้องนิชาก็เนี่ย นี่ เริ่มออกอาการแล้ว เริ่มออกอาการแล้ว เริ่มบิดแล้ว เริ่มบิดแล้ว อ๋อ พลัง จงมาพลัง พลังข้าจงมา เริ่มบิดคีงแล้ว ไอ้ชบงองอนี่นะ ชบงองออีพ่อนี่นะ อะไรลูก หึ อย่าบิดหลายนะคีงนี่นะ สบายดี FC อ่ะ สบายดี FC ค่ะ ฝากกดติดตามน้องนิชาหน่อยนะคะ เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วครับ เริ่มแล้ว อ้าว โอ้ย ทำหน้าทำตาแล้ว สบายดี FC ลูก หึ สบายดี FC ข้อยชื่อนิชาเด้อ ตอนนี้นิชาได้อายุ 22 มื้อแล้ว และสาวนิชาน้อยๆ ก็สิได้เมือเวียงจันทน์แล้ว สิบ่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วนะ เมือเป็นสาวเวียงจันทน์แล้วนะลูกนะ เอ้ย หมาน้อยอีพ่อนี่นะ อ่ะ ชีวิตพ่อลูกอ่อนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ นะลูกนะ ชีวิตพ่อลูกอ่อนก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นเหมือนพ่อข้อยนี่แหละ ไปไสก็บ่ได้ ไปกินเหล้านำหมู่ก็บ่ได้ นะลูกนะ กินเหล้านำหมู่ก็ไปบ่ได้ นี่แหละ ชีวิตพ่อลูกอ่อน เนี่ย ปุ๊บ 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 ຕີນນ້ອຍໆນີ້ນາ ຕີນນ້ອຍໆ ພານີ້ນາ. ນີ້ແຫຼະລູກ ຮ້ອນບໍ່? ນີ້ແຫຼະ ຮ້ອນບໍ່? ເບິ່ງຕີນເພິ່ນຢັນເອົາ ຢັນເອົາ ບໍ່ຢູ່ຊື່ໄດ໋ຕີນນະ. ຢັນບັກແຮງ. ສະບາຍດີ FC ເດີ ສະບາຍດີ FC ເດີ. ບາຍບາຍ FC ກ່ອນນະ FC ເອີຍ ບາຍບາຍເດີ. ນ້ອງນິຊາຊິໄປກິນນົມແລ້ວ ອັນນີ້ເລີ່ມໄຫ້ແລ້ວ <laughs> ອາລົມເລີ່ມບໍ່ດີແລ້ວ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດີ ບາຍບາຍເດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.